สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วครับมาแล้ว ไฟมาแล้วครับผม ตอนนี้ก็ แตกเซลๆเลยทีมงานเฮา ไม่จ่อย เอ้าคุณน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
เมื่อคืนเมื่อคืนพ่ออยู่ใกล้พ่อบ่ไปหาสิ
โอ้คือบ่ไปแล้ว
เนาะ
เออ
One two
เมื่อคืนทีมงานเฮาบ่มีเลย
ทดสอบสวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้ยเสียงแม่ เสียงผู้ใดบ้าง
โอ้มาตรฐานเลย
มาตรฐานมาตรฐาน
เนี่ย
ทดสอบ
บอสโจเช็คไหม
วัน ที่นี่ พอหลอดมา สวัสดีครับเสียงจากเวทีทำการแสดงของสาวน้อยลำเพลิน ลำเพลินโชว์นั้นโก้จริงๆลำเพลินโชว์นั้นโก้จริงๆ ทดสอบ เสียงจากเวทีทำการแสดงของสุดยอดลำเพลิน
เซลเซล
ที่นี่ที่นี่ เสียงอาจจะรบกวนพี่น้องขอโทษขออภัยมานี่นะ ขอโทษให้พี่น้องหลายๆนะครับ สัญญาณไม่ตัด ที่นี่อ่าใกล้เวทีแล้ว
จอไม่เห็นทางเคนแน่เนี่ย
อ่ะแผนกไฟห้อง หลักเวทีพร้อมยังครับ อาจารย์อีฮะเชิญสู่ยอดเสาเลยนะฮะ เชิญอาจารย์นตรีขึ้นสู่ยอดเสาเลยนะครับจะได้ check sound กันนะครับ ฟ้าฝนหมดไปแล้วนะครับ
มาแล้วพี่น้อง เต็มระบบปะเนี่ย ฝากพี่น้องติดตามครับผม
อยากเห็นจอ อยากเห็นจอ
ครับเสียงแล้วครับพี่น้อง
อยากเห็นจอตอนนี้รอจออยู่
ไฟจอมันลกกาวว่าหันก็เลยดับทั้งระบบไปก็เลยรอโดนเนี่ย
ใส่จอลงกาว
เช็คจออยู่ เพิ่งได้ยินเสียง
แผนกติดตามนี่นี่ผู้หน่อยนี่นี่
เสียงแรก
ประธาน เจโอหนึ่ง
โอ้ใหญ่แห้งพี่น้องแห้งเบิ้งแห้งจะใหญ่ไหม มึงด้วย
ช้างมิวสิกช้างออดิโอ
เบิ้งเด้อพี่น้องบ่ล่ะ โอ้
ทดสอบที่นี่
อลังการครับสาว
เสียงอสรบกวนพี่น้องนะครับที่ได้ยินนะครับ
เบิ้งบอสโจ
ขอโทษขออภัยมินี่สินสมุทรสดสาครนี่เลยครับ เราจะรบกวน ท่านนะครับถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมในการเปิดฤดูกาลนะครับฉะนั้นคือนะครับพี่น้องทั้งบ้านน้อยน้องเหนือ ทางด้านพญายชาวลิตเนาะครับลุงโจกับกราบขออภัยหลายๆเด้อ นะครับอดเอาครับปีหนึ่งกับสิมีปีละเทียสองเทียสาวน้อย เพชรบันแพงกับสาวน้อยรับเพื่อนโชค นะครับก็ถือว่า ลูกหลานนะครับได้สั่งงานศิลปวัฒนธรรม อีกหนึ่งหมอลำอีกหนึ่งคณะ นะครับลูกในบ้านบ้านในสวน
เครื่องเสียงจะไหนมาพวกเครื่องเสียงผู้ใด
สาวน้อยลำเพลินโชว์ เดี๋ยวเราทำการทดสอบระบบเสียงนะครับแล้วเราก็จะทำการ ซ้อมเหมือนเล่นจริงเลยนะครับรวมไปถึงอาจารย์ดนตรี
สุดยอดครับพี่น้อง
ผู้ใดที่ไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
มาเด้อมาเด้
ทักไปที่เพจซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์ได้เลย
อ
ตอนนี้กำลังเช็คระบบจอ แอล อี ดี นะครับ ถือว่าเป็นปีแรกครับกับหมอลำ
ตอนนี้เหลือจอ
คณะนี้ครับโดยการก่อตั้งของนุ่มโจครับ
เหลือจอครับพี่น้อง กะ
เฮียหน่อย
เมื่อสักครู่นี้
นะครับขอบคุณครูชาติด้วยนะครับ
ไฟมีปัญหานะครับ
ระบบความสวยงาม
ไฟลงกาวไฟจอลงกาวแต่ว่าตอนนี้ก็
ออกแบบดีไซน์ท่าเต้นนะครับโดยครูชาติ
ทราบสาเหตุแล้ว
ระบบเสียงของเสียนนท์นะครับ กลางแหลมของอเมเจอร์ เบสโดยช้างมิวสิกช้างออดิโอนะครับ
นะครับพี่น้องทีมงานเฮา ทีมงานคอนวอยเพิ่นขึ้นไป
พอหลอด
เช็ค
ทดสอบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์กระแสเสียงจากเวทีทำการแสดงสาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ้เสียง
สามสี่ห้าทดสอบเช็ควันเฮ้กลับสวัสดีครับแฟนๆพี่น้องชาวตำบลแพงแฟนๆจากไกลจากไกลแฟนๆจากหลายๆสตางค์ผู้นำทีมงานครับบอดดี้ขอ
ม่วน
นะอนุญาตบ้านใกล้ชิดนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงครับกระแสเสียงอาจจะรบกวนท่านด้วยครับอย่างไงก็ขอกราบประทานอภัยอย่าหลายเด้อครับผมขณะนี้เวทีทำการแสดงของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับตอนนี้ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วครับอย่างไงก็ครับความสุขความสนุกสนานผลงานปีนี้ครับยิ่งใหญ่อลังการนำมาฝากกับแฟนๆครับหวังว่าคงถูกอกถูกใจเจ้าภาพเจ้างานครับที่ให้ความไว้วางใจกับพวกเราครับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับเปิดทำการแสดงที่ใดก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกับพวกเราด้วยครับพี่น้องมีงานมีการครับอยากได้ทีมงานชุดนี้ส่งโค้ดในงานครับติดต่อสอบถามคิวงานการแสดงครับทักถามได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแล้วก็เราจะมี นามบัตรครับผมหลังเวทีหรือหมายเลขโทรศัพท์ให้กับแฟนๆสนใจครับอยากได้ทีมงานชุดนี้ไปส่งคนในงานงานเล็กงานน้อยครับติดต่อสอบถามเราได้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณแฟนๆครับขอบคุณ เอฟ ซี ครับทางไลฟ์สดด้วยทั้งในประเทศและต่างประเทศครับที่เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยดีตลอดมาขอบคุณทุกไมตรีครับขอบคุณความรักความอบอุ่นนับจากทุกๆท่านด้วยเอาน้องๆเราหลังเวทีครับ
สกูครับพี่น้อง
speed ตัวด้วยนะลูกนะครับ speed ด้วยครับผมทำให้เร็วทำให้ทันเวลาครับเราทำงานแข่งกับเวลาครับเพราะฉะนั้นนะต้อง speed ตัวให้เร็วครับถ้าเป็นงานจริงๆแล้วนี่เราจะเอาเวลาเป็นกำหนดครับเราจะเอาเวลาเป็นกำหนดเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาชนะเวลาให้ได้ครับเพราะฉะนั้นความพร้อมต้องมาก่อนเนาะขอบคุณลูกๆทุกคนครับเราเหนื่อยกันมานานแล้วถึงช่วงเวลาแล้ว เราจะต้องออกแล้วครับเอาผลงานออกไปสู่สายตามหาชนครับหลายๆคนที่รอคอยผลงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์หวังว่าครับเราจะไม่ผิดหวังกับผลงานที่พวกเราเหนื่อยกันมาครับสู้ๆครับทุกศิลปิน ทุกหน้าที่ทุกตำแหน่งครับสำหรับคืนนี้ เรามาร่วมแรงร่วมใจกันบนเวทีแห่งนี้ขอให้ออกมาดีที่สุดครับแล้วก็ดีตลอดไปเรื่อยๆครับจนจบฤดูกาลครับฝากงานฝากการไว้กับพี่กับน้องเจ้าภาพเจ้าศรัทธาครับไปทำการแสดงหมองใดก็ให้เพิ่นได้